เอาดิพ่น
ครับผม
เอาทางหน้าบนอันนี้นั่น
แกงเห็ดเผิ่ง
มันนั่นกินได้นะ เอานอน
แกงเห็ดเผิ่งขมบ้านเฮา
ครับผม พี่น้อง
ใส่ผักขา โอ้โห สูตร
ปุ๊บ
มีแซ่บนัว
เออ อัศจรรย์ครับผม โอ้โห ดอกใหญ่นี่ ครับผม ดอกใหญ่เลยครับผม ดอกใหญ่ๆนะครับ
หอม
หอมปะ
หอม
จัดไปเลยน้อง
ไปตู้เนี่ย
ไปใส่ไปตู้ไป
มีวิธีทำครับผม
ครับผม
แกงเห็ดเผิ่งขม
ไม่ยาก ไม่ยาก นี่นะไปแกงกินแล้วมันยังไปดำนาแซ่บแซ่บพี่น้องเลย ไปดำนาไป โอ้ย กินฮอดสมัยตะกี้ พอ
สุกเรียบร้อย ลงถ้วย
ครับผม
หอมห่วยๆ ว่ะ
ใส่ไปหน่อย
อื้อหือ
อาหารของแท้ โอ้โห โคลา
ผักกันไหมนะ คั่วผักมาท่านเลย
เอา แต้ม
เอากิน
เอา เอายัง
ไปไหน ไปไหน
เป็นไง แก้วอะไรได้วะ
เอา
มาสิซื้ออะไรมาแวะมาเอาอยู่ห้องไว้ทา
คมตายเว้าเรื่องมั้ง
นี่ของคมเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังเย็น อันไหนเห็ด ผู้หญิงนี้เราบ่เห็ด ว่ามันเห็ด มันเป็นเห็ดเผิ่งนะ มันเป็นเห็ดเผิ่งขมนะ นี่มีเราซื้อประจำนะ
เห็ดตับเต่า
เออ เห็ดตับเต่า เออ เออ เนี่ย
ต้องเห็ดเผาะแหม
โอ้ย เห็ดเผาะนี่แถมไหนดีคัก แพงคักก้อน ซุมื้อก็เพาะเอาได้เลย เห็ดเผาะอ่ะ ซุมื้อก็ปลูกเอาแล้ว เห็ดอันนี้คืออันเห็ดปวกอ่ะ
เริ่มเพาะแล้ว เห็ดตับเต่ายังเพาะง่าย อยู่ทุกภาค
ครับ
เป็นร้อย
เพราะว่าจะซื้อโคกไว้แล้วแต้มลืมเลย
บ่ บ่
เอ้า
เออ ชอบ
โทรไปแล้วบ่ โทรบอกเพิ่นน่ะบอกว่า
บ่ได้แล้ว
บ่ไปแล้ว
กินบ่ได้แล้ว
พวกนั้นคือ
เอายัง
ดึงเรื่องออกพึ่งกลางเลยเหรอ มาแต่ทางนี้
ก็ต้องไปแล้ว
แซ่บแซ่บ
เรือไปกินยัง
แต้มไม่ต้องไปหรอกแต้ม
ไปใส่
ก็ต้องกลับ โทรเทไปก็ได้แล้ว โอ้ ชั่วโมงละ
300 ที่ 50,000
ต่อมาแม่งไปแล้วเนาะไม่มา มาตัว
เปรี้ยวว่ะ เปรี้ยวว่ะ
เออ
เปรี้ยว
อืม
ผู้ปรุง
ลาบเป็ดนะ
ผู้ปรุงอะว่า คือบ่สมบ่สมแค่นี้ผู้นี่ปากน้ำให้
ใส่น้ำมาแห้งเดียว
มาต่อยว่าใส่อีกนะมาดิ
อ่า เปรี้ยว
แค่มาพักเอาก็เปรี้ยวแล้ว
นะไม่หรอก เดี๋ยวมาตัดน้ำปลานี่ยักไว้
บอมน้องเติบแก
เอาได้นี่
ขมแล้ว
เราจะตามคำสั่งข่อย เราจะตามคำสั่งข่อยบอกว่ามันเปรี้ยว
บ้านงานหากันก็ได้งานบ่มีหยัง
ทีมงานปาดยับแหม ฮู้จัก
เจ้าของมาบ่มิดบ่มาว่าลาได้ว่าเด้อ
เฮ้ย
มาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะ
นั่งข้างสบายแล้วอยู่นี่
เครื่องมือสุดยอดครับ
เอาหิวเนื้อมาโดนแล้ว 10 กว่าปีแล้วบ่กินเนื้อเฮีย โอ้ย คำตาเตี้ยนะ มาตรฐานเนี่ยกินจังซี่มันจะเฮ็ดให้กินนะ
พี่วิชากับอีสานเลย เดี๋ยวผมไปกินพวกนี้ผมจะคุยให้
ไม่ต้องไป
ไปตัดต่อสิ